เหยียบดีกว่าทำให้ไม่ล้มไง
สวัสดีครับพี่ทหาร
สวัสดีครับ
วันนี้ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เล่นดินน้ำมันนี่ครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ จนจนจนเล็บจนเล็บเป็นสีฟ้าเลยครับ
โอ้โห เล็บยาวหรือเปล่า
เล็บเป็นสีฟ้าจริงๆนะครับ นี่ครับ
เจ้า
อะไรครับ
พ่อไปเอาน้ำนะเราไม่ต้องไปกับพ่อ
อ่ะพี่ทหารครับมาคุยกันก่อนครับ
โอ้เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่ทหารใส่แมสไหมครับไปโรงเรียน
แป๊บใส่ตลอดเลยครับ ถอดเฉพาะตอนกินข้าวครับ
โอ้เก่งจังเลยคร
เดี๋ยวัแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ
บ ไปไหนครับ
เฮ้ยไปเอาน้
มามาคุยกับคุณแม่หน่อยครับ อ่าทำไมต้องได้ใส่แมสไปโรงเรียนครับพี่ทหารครับ
โควิด
เพราะว่าอะไรนะครับ
เพราะว่ามันโควิดหลับตาเจ้าหลับตา
เหรอ
หลับ เดินออกมา
วันนี้วันอะไรนะ